สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ประมาณตีห้าครึ่งครับ วันที่ยี่สิบห้าเมษายนหกแปด เห็นพระจันทร์ยิ้มครับ อีเกิ่งเนาะ ไปทางพุ่นก็สิเป็นอ่าวังสะพุงนะครับ ทางพี่ก็ภูเรือ ท่าลีเชียงคาน ปากชม นาด้วงอำเภอเมือง เอราวัณปากอ่าวังสะพุงครับ มาพี่ก็ อ่าอย่างไร ด้านซ้ายนะครับ นาแหวทั้งพี่นะครับ กาพามาเบิ่ง บรรยากาศกรีดแล้วเรียบร้อยครับ แต่ว่า ไฟผมคือบ่เห็นหุงเนาะ อ่าครับเมื่อกี้แนมบ่เห็น บ่ได้เปิดไฟโทรศัพท์ อันนี้ฮะก็ กรีดแล้วไปนะครับ เป็น อ่าต้นล่าสุดนะครับที่ กรีดไป เป็นยางพันสองห้าหนึ่งครับต้นนี้มัน หนาตายครับ แต่ว่ามันก็ ใส่ปุ๋ยแหน่หยังแหน่ก็สิพอฟื้นพอหยังพอได้กรีดจักหน่อยเนาะ ครับ ไหลดีอยู่ นะนี่ ให้เปิดมาฮอดนี่แล้วบ่ออกครับ ใต้ก็กรีด ไหลดีอยู่ ผู้ใหญ่บ้านประกาศหยังน้อ เปิดเพลงครับ มันก็ย่อยดีอยู่เนาะหากก็กรีดไปมันก็คือสิออกดีนี่แหละ แต่ก็ถือว่ามันออกดีนะครับ บางต้นมันก็บ่ได้ ถึงแม้ว่าสิกรีดไปใหม่ๆมันก็บ่ได้ย่อยเร็วจั่งซี้เนาะ ถ้าถ้าย่อยประมาณนี้ก็ออกดีอยู่ คือจั่งต้นนี้ก็เริ่มย่อยช้าละ ราคาแถวบ้านผมอำเภอด่านซ้ายก็ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมนะครับ อ่าเป็นยาง ขายสดนะครับ ผักกุ่มก็บวกอีกประมาณสองบาทสามบาทครับ มาสิแจ้งมายุงหลายหลายพี่น้อง กรีดหลายมือครับสวนนี่ กว่าสิมาฮอดผมนี่ก็สี่ห้ามือพุ่นละมั้ง มันหน้ายางมันก็เลย ไปทั่วทีปทั่วแดนครับ ผมก็มือใหม่นำช่วงแรกๆอะ มันก็เลยเพิ่งจะปรับได้ มันก็เป็นหน้าฮะก็สิตั้งหน้าใหม่เนาะ อันนี้ซ้ำสองครับสองห้าหนึ่ง อันนี้ห้อยผู้เก่าเพิ่นกรีด ซอยขึ้นงาเนาะแต่ว่า มันมันเบิดหน้านะครับเพิ่นก็เลยกรีดเทิงๆใส่ แต่ผมซ้ำสองนะครับ สังเกตว่ามันเป็นเปลือกสองครับ นี่กรีดกรีดลงไปแล้วนะครับ ซ้ำรอบสองละ แล้วก็ข้างกรีดบ่บาดก็กรีดได้อีกครับ คะแนนมีน้ำยางกรีดได้ตลอดไปนะครับ คะแนนมีน้ำยางคันบ่บาดนะครับกรีดบ่บาด ราคาทางอื่น ทางไกลจังหวัดอื่น เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ราคาจักบาทแล้วช่วงนี้ก็ ราคาเริ่มปรับขึ้นเนาะเริ่ม เริ่มดีขึ้นจักหน่อยไอ้ก่อนสงกรานต์นะมันเป็นหายโพดเนาะ ไอ้หลังสงกรานต์ละวันที่ยี่สิบห้าละ ยี่สิบห้าเมษายนหกแปด ช่วงนั้นมันโอ้ย ยี่สิบสามก็มีให้เห็นเนาะยี่สิบเอ็ดก็มีให้เห็น ในบางพื้นที่นะครับ ตอนนี้ผมก็ว่าสิเปลี่ยน เปลี่ยนทางกรีดนะผมสิกรีดมาจั่งซี้ละ ให้มันเอียงครับมันบ่ย่อย มันบ่ย่อยลงดินครับเห็นบ่มันเอียง สิอาบจั่งซี้อย่างเดียวเลย นี่ผมสิกรีดจั่งซี้แหละบัดนี้ มันก็ลงอยู่ครับแต่ว่าบางมื้อมัน ต้นซุ่มจักหน่อยหรือมันผิดพลาด สิอาบ <laughs> เห็นน้อยอาบมาพี่น้อง อาบ ตอนนี้ก็สู้ชีวิตครับ ต้นกุด ซุมนี้กรีดไปโดนแล้วเนาะเซาย่อยแล้ว ออกบ่ค่อยดีปานใดครับ ก็ ถือว่าพอดี บ่เป็นไฮไลท์นะพอได้ พอได้หยอดน้ำกรด อันนี้ก็ซ้ำสองคือกันครับ ซ้ำเปลือกสองแล้ว